ไว้นั่งเล่น นี่หลังบ้านเนาะจ้าเนาะ อันนั้นก็บ้านฝรั่งข้างหน้านั่น อืม บ้านฝรั่ง เพิ่นเฮ็ดถนน ตัดเข้าไปในบ้านเพิ่น พามาเบิ่งถนน อันนี้ถนนเข้ามาในซอยเนาะ บ่แม่นถนนหน้า บ่แม่นหน้าถนน อันนี้เข้ามาในซอย ไปฮอดบ้านฝรั่งพู้นล่ะ หลังบ้านฝรั่งเลย ถนนก็ดาย เพิ่นเฮ็ด นี่ป่าผักบุ้ง มาเก็บกินอยู่ เขาเจ้ามาเก็บกินกัน ยอดงามคือหยังนี่ เห็นบ่ ยอดอวบ มุงได้ฝั่งหนึ่งเหลือฝั่งหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดแป้นพื้น ยังบ่ทันเฮ็ด ปลูกพืชผักสวนครัวนั่นล่ะ สามีข้อยปลูก อือ พาไปเบิ่งผักชี พาเบิ่งผักชี เพิ่นเพาะขึ้นแล้ว ผักชีหยังเฒ่า ผักชีอิหยัง
ผักชีกินนี่ล่ะ
<laughs> ผัวข้อยเมื่อยไปตัดหญ้า <laughs> ส่ำนี้ล่ะ